ก็สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ อาจารย์โชยจากบ้านสวนเพียงพอเพียงนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์โชย มีนะครับสิ่งดีๆที่จะนำมาฝากทุกๆท่านนะครับ อันนี้ก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แต่ว่าเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่อาจารย์โชยได้โดยบังเอิญนะครับ ที่ได้จากการ เป็นผลพลอยได้นะครับ ที่ได้จากการเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับนะซึ่งอาจารย์โชยเนี่ยได้รับพันธุ์แหนแดงมาจากที่เขาหินซ้อนนะครับ แล้วก็มาเพาะเลี้ยง ทีนี้ในการเพาะเลี้ยงเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมบ่อเตรียมน้ำนะครับ ที่ให้เหมาะสมกับการเพาะเลี้ยงเนี่ยครับ แหนแดงนะครับ ซึ่งอาจารย์โชยก็มีบ่อปลาที่ว่างอยู่พอดีนะครับ ก็เลยเอาขี้วัวนะครับ เอาฟาง เอาน้ำหมักนะครับ ที่ได้จากปุ๋ยไม่พริกกอง แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะครับ มาใส่นะครับในน้ำแล้วก็ทำการเพาะเลี้ยงแหนแดง แรกๆเนี่ยนะครับแหนแดงก็เจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาเริ่มหยุดการเจริญเติบโต เอ๊ะก็สังเกตดูว่ามันเป็นเพราะอะไร น้ำมันมีออกซิเจน น้อยไปไหมนะครับ เนื่องจากว่าอินทรีย์วัตถุที่เราเติมลงไปเนี่ยมันอาจจะมีเยอะมาก นะเกินไป แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ได้นะครับก็คือว่า เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ สิ่งที่ได้ก็คือว่าในบ่อ ของอาจารย์โชยที่ทำการเพาะเลี้ยงแหนแดงเนี่ยฮะน้ำเขามีการเปลี่ยนสีครับนะมีการเปลี่ยนสีจากทีแรกเนี่ยนะครับที่อาจารย์โชยใส่ มูลสัตว์ลงไปเนี่ยนะครับน้ำเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับน้ำเป็นสีน้ำตาลออกดำๆเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยปรากฏว่านะครับน้ำเขาเปลี่ยนเป็นสีที่มีลักษณะคล้ายกันกับนะน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนะคล้ายกันกับน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับมองไปภาพไกลๆเห็นไหมบนรั้วที่อาจารย์โชยได้ ตั้งขวดไว้เนี่ยนะครับอันนั้นเป็นขวดน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่อาจารย์โชยเองเนี่ยก็เอามาเติมลงไปในบ่อนี้ด้วยนะครับก็ปรากฏว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเองเนี่ยเขาก็มีการ ขยายเชื้อแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมที่มี อินทรีย์วัตถุนะครับที่ สมบูรณ์นะครับมีอินทรีย์วัตถุเพียงพอที่เขาจะเจริญเติบโตได้เนี่ยเขาก็เจริญเติบโตนะครับหรือจะเรียกอีกอย่างว่าเป็นแพลงก์ตอนบูมก็ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่นะอาจารย์โชยได้ โดยบังเอิญก็ทำให้บ่อนี้ทั้งบ่อของอาจารย์กลายไปเป็นบ่อน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่ เอ่อเราจะเอาน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในบ่อนี้ไปใช้ก็สามารถที่จะตักแล้วก็เอาไปใช้ราดรดต้นไม้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเอาไปผสมน้ำเพิ่มแต่อย่างไรนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่นเหม็นเหมือนกับ การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในขวดนะครับที่ปกติเราจะต้องใส่ไข่ใส่น้ำปลาหรือใส่กะปิใส่ผงชูรสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วก็หมักทิ้งไว้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่ากระบวนการหมักแบบนั้นเนี่ยเป็นกระบวนการหมักที่เขาไม่ใช้ออกซิเจนจึงทำให้เกิดกลิ่นของก๊าซเนี่ยเกิดขึ้นแต่ว่า นะครับอันเนี้ย มันก็เปรียบเสมือนกับบ่อธรรมชาตินะครับแล้วกระบวนการที่เขาเกิดเนี่ยก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติซึ่งก็อาจจะทำให้น้ำในบ่อเนี่ยมันมีออกซิเจนที่ น้อยนะครับเหมาะสมเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของ จุลินทรีย์นะครับในกลุ่มสังเคราะห์แสงเนี่ยนะครับได้เขาก็เลยเกิดเป็นแพลงก์ตอนบูมขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์โชยได้ ได้โดยบังเอิญนะครับแต่ก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าในแหล่งน้ำนะครับตามแหล่งน้ำปกติอย่างที่สถาบันเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับก็จะมีบ่อที่มีใบไม้ลงไปทับถมมีการเติมอินทรีย์วัตถุลงไปเนี่ยนะครับ พอถึงเวลานะครับเขาก็จะเกิดแพลงก์ตอนบูมขึ้นมาบ่อจากที่มีสาหร่ายสีเขียวเต็มบ่อเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนเป็นสีแดงที่เกิดจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ สิ่งอันพลน้อยนะครับที่อาจารย์โชยได้ เอามาฝากนะครับเผื่อว่าใครสนใจนะครับที่อยากจะ ได้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในปริมาณ มากๆนะครับไว้สำหรับใช้ในเรื่องของการเกษตรก็สามารถที่จะเอาไปทดลองใช้ดูได้นะครับแล้วก็ได้ผลยังไงเนี่ยก็เอามาแบ่งปันกันนะครับวันนี้ก็มี มาฝากเท่านี้ครับแล้วก็เดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็สวัสดีครับผม